สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ อัปเดต อัปเดตนะครับ อัปเดต อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องนะครับ เช้านี้ เช้านี้นะครับ ทักทายกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องนะครับ กะช่างกะมาเฮ็ดงานเนาะนะครับ ความเคลื่อนไหวคืบหน้าไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณโซฟาครับนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ สั่งโซฟาให้นะครับ มาส่งแล้วเด้อนะครับ ส่งแล้ว เขายากแหน่จักหน่อยนะครับ เขาได้บ่ ครับ แคบจักหน่อยครับนะครับ เข้าไปเลยครับ ไปเลยครับ โอเค โอเคครับ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจัดเอง เดี๋ยวจัดเอง แป๊บนึง แป๊บนึง ขอบคุณโซฟาครับนะครับ คุณแม่เพิ่นสั่งให้นะครับ มาส่งแล้วนะครับ มาส่งให้ ว่าให้พ่อใหญ่เหลิมได้นั่งเบิ่งหนังเพิ่นว่านะครับ อ่ะ ค่าเอ็มร้อยครับผม โทรหลายๆ โทรศัพท์มันดับ <laughs> เพิ่นโทรมามันบ่ติดพี่น้อง โทรศัพท์แบตเบิดนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ก็ขึ้นถึง <laughs> พ่อใหญ่เหลิมนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็ขึ้นฮอดหลังคาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ
แม่ว่าให้เมี้ยนมันก็บ่เมี้ยน
นะครับ เต็มห้องพอดีครับพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นว่าซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับนะครับ ครับขอบพระคุณคุณแม่หลายๆนะครับ แม่เพิ่นทักมาบอกไว้แต่มื้อคืน <laughs> คันบ่ได้เบิ่งพอดีมื้อคืนพักผ่อนบ่เป็นตาอยู่มื้อคืนปวดหัวนะครับ ก็เลยได้นอนพักผ่อนตะเว็นนะครับ เพราะก็ตื่นสายๆนะครับ แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องบ่ได้ชาร์จแบตไว้แบตเบิด ทางร้านโทรมากะบ่ได้รับ <laughs> เห็นเพิ่นแล่นผ่านสองรอบก็เลยกวักมือเอิ้นเพิ่นว่ามาส่งนี่บ่นะครับ เพราะว่าเบิ่งโทรศัพท์มันเปิดเครื่องนะครับ ขอโทษทางร้านพร้อมนะครับบ่ได้รับสายแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะครับ สำหรับของขวัญวันเกิดนะครับ สำหรับของขวัญวันเกิดขอบคุณคุณแม่นะครับนะครับ ขอบคุณคุณแม่ครับนะครับ ทั้งโซฟาแล้วก็ชั้นวางทีวีนะครับ ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับนะครับ ของขวัญวันเกิดเนาะนะครับ ส่วนทางด้านนี้ฝังท่อครับพี่น้องนะครับฝังท่อเบิ้ลนะครับ ขุดท่อเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าห้องโถส้วมมันเก่ามันเต็มเร็วนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นท่อ100นะครับ นะครับขุดหลุมเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าปกติมันจะมีท่ออยู่ตรงนี้เนาะนะครับ เป็นท่อ80นะครับ ท่อ80นะครับก็เลยขุดเพิ่มอีกท่อหนึ่งนะครับ เบิ้ลเป็น2ท่อนะครับ เบิ้ลเป็น2ท่อ ห้องน้ำมันเต็มเร็วไหมพี่น้อง ห้องน้ำอาทิตย์หนึ่งเต็มอาทิตย์หนึ่งเต็มนะครับ ส่วนทางด้านนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มห้องน้ำขึ้นนะครับ มีรวยเขี่ยมองนั่งครับพี่น้อง
อยู่ว่าเฮ็ดให้กูหัวหลายหามึงดึงออกตัวบักกันนั้นมันว่าบักกันนั้นว่าแม่ไปจองมันกลหลุมเอาแม่ใหญ่เจ้าห้องก็มาถึงเทพโอ้ยบักหลาแม่ใหญ่กับปันกูก็อยู่งานเนี่ยข่อยคือเห็นเจ้าคือมาจากกรุงเทพ
โอ้ยน้อยละล่มมีดเสียบเจ้าของอยู่ถือมีดดึงนะ
ดึงออก
ก็ปล่อยไปหั่นน่ะมันเก้าอี้ว่างซื่อถือมีดดึงขย้อนขย้อนหงายหลังไปหันมีดเสียบเจ้าของอีก
บ่แล ว โอ้ยกูกระจักอยู่
มันอยู่ข้างล่างคุณแม่ขามันทับ
บ่ได้อยู่ข้างล่างดอกมันก็เอาไปฝังก็ได้จ้ะเอ้าดึงออกมันก็สูดออกมาจังเอาออกก็ได้ตัว
ขามันทับอยู่พี่
สูดออกจังซี่
เด้อ
จะเป็นอย่างแต่แม่เหตุได้เดียว
สี งามอยู่ครับนะครับ คุณแม่เพิ่นว่าย้านแต่สีบ่งามงามอยู่นะครับ งามอยู่ นะครับ เดี๋ยวสิเคลียร์ออกอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าเฮือนคือบ่สมโซฟาแต่บ่เชื่อ
เนาะก็บ่สมแหละเนาะมันบ่ทันได้เมีย
เดี๋ยวสิยกออกอยู่นะครับ ครัวก็บ่ทันแล้วคักนะครับ ก็เลยบ่ทันได้ขนออกไปเพราะว่าบ่ทันได้ใส่อันนั้นนะครับ
เอาซื้อลงกันซื้อลงกันนี่
เอาท่อลงพี่น้องนะครับ พื้นที่มันก็แคบ
เอายกขึ้น แขนห้องให้นั่นจึงตูดว่าไง
พื้นที่มันแคบครับพี่น้อง
ตูดว่าแปด
ไล่ไปเลยบาด
ตีงองเลย
เดี๋ยวเสือของพ่อใหญ่
นั่นวางมาเออ
ตีงองเลย
บ่อยู่แล้ว
เอาเสียงมาผูกลากไปเลย
หนึ่งสอง
โอ้ยมาเฮ็ดเนาะจนได้
มาทำไมพยุงพยุงพยุงกลางผู้นึงย่อ
ย่อกลางผู้หนึง
ก็มาย่อเอ
ย่อปากมันนี่
อย่อปากมันเอา
ท่อมันใหญ่ครับพี่น้องนะครับ พื้นที่มันก็แคบพร้อม
หนึ่ง สองสาม เออคอยจูดมากละ
เออ
หนึ่งสอง คอยไงล่ะคือลงยา
เออ
แคบพร้อมนะ
โอ้มันฆ่าเลยล่ะ
มันบ่ลง
เอาลงเลย เดี๋ยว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 คอยยกขึ้น
เอามาครับ
เหยียบไว้เจ้าจ้อยเหยียบโซนไว้นะไปเหยียบ
ผูกเชือกแล้วเฮ็ดตรงเลงแล้วนี่เป็นไหนไม่ลม
โซนไว้ดู
เอาปากข้าเรา
อ้าวหนึ่ง
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวไม่ละ
โอ้หัวแตก
มันคับแคบ
เหยียบไปเด้อฟ้าสวมเด้อ
กันสุดเลยกันสุดเลย
มันหล้มบ่ล่ะย่านสวนสิล้มบ่ล่ะ
ล้ม
ล้ม
สิก็อีกนั่น
เมตร20 เด้อเพื่อไป
บ่ล้ม ปูน
บ่มันล้มอยู่ดอกย่านไม้ไปการลำย่านบ่ล้มทอนนะ
อ่ะเห็นไหม
เอาย่อปากพ่อ
ย่อมือเด้อเวลาอันนี้ลง
มึงสูนี่เอาไปสูงเลย
ยืดไล่ขึ้นเลย
ดึงมันสูงเลยเอาซอดึงเชือกเชือก
พัดมือเลยพัดมือเลย
ย่านมาดีๆเสือกนั่น
เดี๋ยว
อย่าไปกิ้วมือหำ
จะไปกิ่วมือเลยเอา
มันหนักกัน
ดึง
มือเด้
ทำเกินกันเสียเนี่ยมันเกินกัน
มาเกินกันดึงขึ้นไปอีก
เดี๋ยวมันต้นมันยาวโคตร
จะจอยปล่อยเขาไป เอาเกินกันปล่อยไล่ไปเกินกันมาไปลงมา
ไล่มาทางนี้เนี่ย เออ
อันนี้เหลิมเจ้าออกมานะ
เอา
พี่เอามาเขามาเนี่ย
เอาซอจำบ่ได้จำบ่ต้องจำสูงเออใจจำเลยคอยไล่ไปเลย
บอกพี่ไปจับ พี่จับส่วนนั้นปล่อยเอามาไป ค่อยปล่อยลงเลยปล่อย
ว่างไหม
เออ
เออ
คอยยาลง
ย้อนลง
ลงก่อนคอยยาลง
โอ้ยเสือหันอีกสั่งเว้ย ว่างโลดทำมันยาวว่างโลด
ปล่อยเลย
เอามาลงมาลง
มาท่านนี่ปล่อยทางนี้ปล่อย
ปล่อยท่านปล่อยเลย
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงขึ้นมา
มันทางนี้ยาวกลัว
เดี๋ยวเอา
ท่อที่สองครับพี่น้อง
ได้ได้บาท
เอาตัวนี้เออ เอาซอดึงตัวนี้
คอด
ดึงแน่นี่บ่ได้
ที่จีเกินได้ได้กัน
เดี๋ยวเท่านี้ได้ ย่างเขาได้ล่ะ
เออเป็นยังหรอก
เอาเป็นเกียร์เหรอ
คอยว่ะ
ปล่อยเนี่ยปล่อย
เออ
เออ
ได้มาเลยไป
ลงได้
ตัวนั้นบ่
ไป
ไปเบิ่งทางไหนสูงไหนต่ำเบิ่งเด้อเด้อ
บ่อันนั้นบ่ในหัน
โอ้ยกันย่อหลายคนแล้วเนาะ
ท่อที่สามครับ
เอาแล้วเอาเข้าไปเลย เอาเข้าไว้เข้าค้างเข้าใส่คือไว้ใส่เหล้าเข้าไว้ เออ
เดี๋ยวโอ้ส่วนเสือกรุดเลย
ไม่ห้ามจะเลย ค่ารับ
ไม่ขอใช้วะ
นะว่า
ไปเลย เอาไปวินเรา
ผูกสั้นๆเท่านี้
พอเดี๋ยว
ประมาณนี้บอก จะว่างแห้งเลยว่างแห้งเลยเออ เดี๋ยวมา
ท่อที่4ครับพี่น้อง
แต่ว่าโอ้ยดอกพูด
โพหลายอยู่เด้
เออ
แต่สิตัดท่อลงบ่
กับบ่หลาย
เอา
โคตรคันแม่น
หนึ่งสอง
คันอยากโซ่ปากมันก็ดี
เกินดี
สูงอยู่ดิ
ครึ่งทอ
นี่คือสูงแต่
ระดับมาพี่
มันขุดลงอีกบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินดาน
ทดออกมาทด
นะครับมันเป็นหินดานพอใส่ท่อเข้าไปแล้วท่อมันสูงขึ้นนะครับต้อง ตัดท่อลงครับนะครับท่อข้างบนมันสูงเกินครับตัดลงอีกนะครับ
ต้องหยิบหาอีกกัน
เพราะข้างล่างมันขุดลงบ่ได้แล้วมันเจอหินนะครับ
ครึ่งหนึ่งเนี่ย
ไปบอกแก้วครับพี่น้องนะครับ ให้แสงมันเข่า ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ มุมนี้เป็นมุมห้องน้ำครับผมนะครับ เนี่ยนะครับมุมทางนั้นนะครับ
เอาไปเลยเหรอ เอาผมไม่จะออก
เมื่อวาน นี่ ครับนี่มาบัดแต่เอิญ มันนี่ดี มา แต่เอิญขับมาโหลด
ไม่ได้ก็ทุบอยู่ ทุบเลยก็บ่เอาน่ะ มันจะสิออกได้
คอยถูกได้ถูกแห้งได้ เดี๋ยวกูเบิ่ง
เอาแค่ไหนจะซ้ำเล็ก
เด็กนี่หน่อยนึงบ่
เอา กินมายังบ่เอามา <laughs> รวมๆครับพี่น้องนะครับกับประมาณนี้ครับ ส่วนท่อลงแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับเคลียร์ดินออกจากตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่าดินขุดขึ้นมาบ่ทันมีหม่องไปนะครับเดี๋ยวก็สิสะไปเรื่อยนะครับ เคลียร์ทางยางพญเพชรเรานะครับ เอาฝาปิดไว้ก่อนได้บ่
ได้เนาะปิดไว้แล้วน้ำบ่เข้า
แม่นฝนตกมามันสิได้เกยน้ำอีก
ปิดไว้แล้วแรงปิดไว้ ปิดน้ำบ่เข้าเลย
ก็เรียบร้อยครับฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางนี้ก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับ ช่างเสี่ยงเคลียร์ขี้ดินออกครับพี่น้อง โอ้หนักเติบเลยเนาะ
เฮ้ย
ใครยุนบ่รู้ลง
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวขุดใหม่ทั้งสองท่อ
เออ
นะครับอันนี้คือเพิ่มท่อนะครับเบิ่นท่อขึ้นมาอีกท่อหนึ่งเพราะว่า ห้องน้ำมันอาทิตย์หนึ่งเต็มอาทิตย์หนึ่งเต็มนะครับเพราะว่า คนในบ้านก็10 คนเนาะพี่น้องนะครับห้องน้ำ ตัวมันท่อมันหน่อยนะครับแล้วก็ห้องน้ำ2ห้องพร้อมนะครับ เอาห้อยไว้หั่นละห้อยไว้เล่าหั่นละโยนโลด ก็เลยเพิ่ม ท่อขึ้นมาอีก ท่อหนึ่งนะครับ เป็น2ท่อนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับก็เรียบร้อยเนาะนะครับสำหรับการเพิ่มท่อเบิ่นท่อนะครับแล้วก็ ขอบคุณพร้อมนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดที่คุณแม่เพิ่นส่งมาให้เนาะนะครับ ก็ส่วนทางด้านหน้าก็เกือบแล้วแล้วล่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็ เหลือเตรียมอุปกรณ์ด้านนี้ไว้ให้ช่างแล้วก็ได้สิไปบ้านแพงต่อนะครับก็ จังก่อนคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะนะครับที่ ให้ความรักความแพงนะครับติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆก็แล้วกัน พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับนะครับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงทุกๆท่านทุกๆคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับห่างไกลจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงก็แล้วกันครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ